คลิปนี้เสนอเรื่องเล่าของไออ้วน ชื่อเล่นว่าไออ้วน แต่ชื่อจริงชื่อเจ้าถังทองนะครับ ถังทองอ้วนแมวเผือกที่ชอบเผือกเรื่องชาวบ้านเรื่องนั้นเรื่องนี้ชอบส่องทุกวันเลยครับ วันไหนไม่ได้ส่องกินข้าวไม่ได้นอนไม่หลับเด้อ <laughs>
ดูอะไรเหรอ ช่องนกไง ช่องนกเหรอลูกเหรออ้วนช่องนกเหรอครับ อ้วนช่องนกโอ้ยพุง พุงมันก็ห้อยจังเลยวะเนี่ย <laughs> พุงห้อยจังเลยวะแมวชุ่ม แมวชุ่มที่อ้วนแบบนี้เป็นของคุณนะ แมวชุ่มแฉบที่อ้วนๆแบบนี้เป็นของคุณนะ เรื่องจริงๆแล้วคนนี้ไม่รู้มาไงเนี่ย โอ้โอ้โอ้น้องขึ้นแล้วน้องปีนขึ้นแล้ว น้องปีนขึ้นนี่คนแล้ว อย่าไปทำน้องนะลูกโอ้ยแล้วไปฝนเล็บอะไรบนเบาะมอเตอร์ไซค์แม่เอา
ทุกคนไม่ว่าตัวน้อยตัวใหญ่นะอดีตแมวจรทั้งนั้นเลย
เป็นเด็กจรมาจากไหนก็ไม่รู้ไม่รู้เป็นแมวใคร ตามพี่จิ๋วทองเข้าบ้านมาตอนนั้นเนาะตัวก็โตแล้วตัวโตแล้วไม่ได้อ้วนเท่าไหร่ตอนนั้นประมาณน้ำหนักประมาณ3 กิโลหน่อยๆมีพุงหน้าท้องหน่อยๆแล้วตอนนั้นอะ ตามพี่จิ๋วทองเข้าบ้านมาเฉย ไม่รู้เป็นแมวใครถามคนแถวนี้ก็ไม่มีใครเป็นเจ้าของสักคน ทีแรกก็จะไม่เลี้ยงแล้วแม่เลี้ยงไม่ไหวแล้วแม่มี3พนอแล้ว ก็ไม่ยอมไป พี่สาวเขากับพ่อเขาก็บอกว่าเลี้ยงไว้เป็นเพื่อนพี่จิ๋วทองเหอะ เลี้ยงไว้เป็นเพื่อนพี่จิ๋วเหอะเนาะ จะได้มีเพื่อนเล่นพี่จิ๋วอยู่ในบ้านคนเดียวไง ก็เลยเอ้า ถ้าตอนเช้าเองยังอยู่นะเดี๋ยวแม่เลี้ยงเอง เดี๋ยวแม่เลี้ยงตอนเช้าเปิดประตูออกมายังอยู่ นอนอยู่ในครัวเฉยเนี่ยมอมตอนนั้นอ่ะ ก็ต้องเลี้ยงกันต่อไปเพราะว่าแม่พูดคำไหนคำนั้นแล้วไง <laughs> เปิดประตูมาตอนเช้าก็ยังอยู่ไง อยู่มาได้สักอาทิตย์นึงก็โพสต์ ทุกช่องทางเลยนะว่าเป็นแมวใครถ้าไม่มีใครมารับจะทำหมันแล้วเด้อ จับทำหมันคู่กับพี่จิ๋วทองเนอะเพราะพี่จิ๋วทองเริ่มเที่ยวแล้วไงเที่ยวหนีออกไปแหกประตูบ้านหนีออกบ้านไปเผลอไม่ได้รีบวิ่งออกประตูบ้านตามหากันอยู่2 วัน 3 วัน ตามกลับมาทุกคืนทุกคืนกลับแล้วก็ไปกลับแล้วก็ไปอยู่งี้ก็ไปเฝ้าไอ้คนนี้นี่แหละ <laughs> เรื่องทั้งเรื่องเฝ้าไอ้หมอนี่นี่แหละ แม่ตามไปดูอยู่ในพุ่มไม้เนาะหน้าหวานๆเนาะ มอมหน้าขาวๆแบบนี้ก็นึกว่าเป็นผู้หญิงพอลูกออกมาโถกระป๋องกระแป๋งอันเบลอโอ้ยกระป๋องกระแป๋งอันเบลอ แล้วก็พี่จิ๋วก็คงจะชวนมาแล้วมั้งไป อยู่บ้านพี่เถอะน้อง ไปอยู่บ้านพี่ไหมประมาณนั้นแหละ ก็ตามกันต่อยๆเข้าบ้านมาเนาะแม่ก็โอ้ย ไม่มีใครเป็นเจ้าของแม่ก็ต้องจับทำหมันคู่ เพราะว่าพี่จิ๋วเขาร้อง ร้องแล้วอยากจะหนีเที่ยวออกไปไง แต่คนนี้ไม่รู้มายังไงไปยังไงนอนอยู่ในพุ่มไม้ หน้าหวานๆหน้าขาวๆแบบนี้แหละ ก็เลยอยู่ด้วยกันมาทุกวันนี้3 ปีกว่าแล้ว อยู่ด้วยกันมา3 ปีกว่าแล้วครับ ไม่รู้อายุเท่าไหร่เหมือนกันนะครับ หนูฝากเนื้อฝากตัวพี่อ้วน คนหล่อแมวเผือกคนนี้ด้วยนะ <laughs> พี่อ้วนแมวเผือกนะครับ